ค่ะสวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยหามาแล้วนะคะ มากับ นิรุยชาแนลแล้วก็มาดามจูนอ้าวคือสิข้างโดนแท
สวัสดีค่ะ อ๋อบอกว่าหันแล้วเนาะหมูกับค่าสวัสดี
้ มือนี่เพิ่นเปลี่ยนสูทเพิ่นใส่สุดเหลืองมาไหว้มากราบนมัสการหลวงแม่อ๋อบอกโมแมนบอก
โอ้ย อีพี่หลอก
วันนี้เราก็อยู่บ้านสวนนิรุยชาแนลนะคะมานวดพี่น้อง เส้นเขาเกี้ยงอียุยนวดเขาก็แล้วหนาว่าสันหนาเปื้อไข่ก็แผ่นใหม่อีกอีนุยว่านั้น
เป้าแตกบ่
เป้าแตกพร้อม ตีเพิ่นเบิ่งนั่นติล่ะ
นี่
ไม่อยากจะพูดจริงๆนะใหญ่จริงๆรถ
นี่ เขาว่าเคยเป็นลูกก็ไม่หลีด้วยนะ
พี่ของแท้ลูกบ่ลูก
โอ้ยน้องเป็นลูกเอา
น้องเป็นลับ
อืม น้องเป็นเสียบอ่ะว้าย
โอ้ ย สาวเจียบยืนหนึ่งรถนี่
อืม
พี่น้องนวดนวดเน้นๆนี่นวดเน้นๆนวดนี่ แม่หมอนี่ให้เพิ่นเบิ่งแม่หมอนี่
สวัสดีค่ะ
อืม
ว้ายแม่หมอเน้นๆนวด
แม่ก็ลูกเพิ่นพี่น้อง
นั่งก่อนลงนั่งก่อนลง
เอาเพิ่นสินวดเด้อพี่น้องเพิ่นสินวด
เบิ่ง นวด ค่ายเส้นค่ายเอ็นพี่น้องบ่ไหวเพราะว่าหนักแห้งช่วงนี้น้ำหนักมีไร
โอ้
โว้ย
ย
คือหมูพาเถอะ
ปิดก่อน
อุ๊ยอย่าคือของคนคือนึง
ยุ้ย
ไอ้ออสื่อซอยหนวดไง
ให้หมอนวดผู้นวดผู้เดียวก็พอ
ฉันเหยียบให้บอ
โอ้ยยุ้ย
ฮะ
แต่ของหนักให้ก็จ้างอยู่โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
ใครฆ่าพยูนโอ้ย
อ่ะ
คือจะเฮ็ดหมูคักแท้
อืม
น้อยกูเป็นรองนะ
สู้ไปใกล้ๆนะ
มีแห้งเนอะ เออ เอ้ยโอ้ย คือสู้แม่คักแท้
ตัวตรงๆเอาแขนขึ้นไป
นี่
บอก
ท่านี้มันเหมือนประยูนมากเลย
โอ้ย
เอาหมอนวดคือเก่งค่ะ
หมอนวดแรงเก่ง
หมอนวดอันดับหนึ่งโหลดด้วยเนี่ย
จัดท่าให้นั่งก่อน
เออ โหลดเลย
คืออีหยังพี่น้องจะว่าพวกจะว่าคืออีหยังนี่
คืออย่าง
ยุยคืออีหยัง โอ้ย
คืออย่าง
มันไหลมาก
สวยฉันมา
บอก
เลย
สวย
ได้ดีเด้อ
กูว่าสวย
อีต่อ
อย่างงัดผมเพิ่นก็เป็นอย่างหัดแกงเด้พี่น้องเออ
อืม
มีแห้งอยู่บ่เฮ้ย
ก็มีแห้งแหละเนาะ
อืม มีแห้งก็อู้ยแบบมีแห้งโลดนี่ก็ตีจังซี่เนาะ
โอ้ย จักหน่อยเส้นไข้กับตดแตกแล้วป่ะเนี่ยอีเหลือ
โอ้
อ๋อ
เฮ้ย
ย
เม
บ่แม่นเด้
แม่ลี
ลี
อ น้อยแกงเก่งอันดับหนึ่งโลด
โอ้ยปากอะหุบแน่
อย่ามาใส่ไหลไม่ดีนะป๊าดออกหอนวืดวืด
นั่นนอนขี่ค้างว่าขี่ใส่
เอา
โอ้ย
โอ้ย
คือเก่งใช่หมอนวดก็อันดับหนึ่งอีหลีเด้อ
เป็นอย่างคือสีขี่ใส่
เฮ้ยมึงแต่งกันที่ดีเด้อ ตัวนี่ ห้องก็ว่างเจอกันพี่น้องนัดกันทุกสามรอบแล้วพอได้มาจักเกลือ
ค่ะ
ว่าแล้วก็สิเก่งขึ้นเฮ็ดหยังล่ะเอาลงเออ
เอาบ่เอาเออ
อืม
เอาออกไปหมอนี่บ่เออ
เอาลงมองนี่นะกดลงกดลงโอ้บ่
ย้วย
อืม
จะนี่เหยียบซอยบ่
บ่เป็นอย่างจ้าให้หมอนวดเพิ่นผู้เดียวก็พอแล้ว
เอาบ่
อุ้ยเบิ่งแต่ละยายมันเข้า
โอ้ยนี่ตรงที่นอน อีหยังแป้งคือเต็มเบิดอยู่
อุ้ยมันเสียวไหมยาย
แป้งเต็มที่นอนหนึ่งแม่ลี
เออเออยาย มันแปลกๆหรือไหมมันเข้าสะบัก เออ เออโอ้ย โอ้ยอย่าแกล้งโอ้ยยุ้ย ก็จะไม่ทายส้มมูคักแต่
มือ
โอ้ยมีแห้งด้วยอีมีแห้งด้วย โอ้โหขาวืดๆมันนวดอันอันนั้นออกละ
มือนี่โคมไว้จั่งซี้มือเออกางออกเออกางออกให้มัน
คมไปจังไหนนี่บ่ ตัวแหลมมันบ่ได้เกี่ยวกันเลย
บ่แม่นให้มัน ให้มันคลายเส้นออก
ยุ้ยก็จะมาส้มหมูคักหมูหมูแน่อย่างปานนั้น เฮ็ดหมูคักแท้ นวดเสร็จโอ้ยไปช่วยพี่น้องมึงอย่าอายเพิ่นขนขานั่น เฮ็ดให้หมูดีคัก
นี่ลุยไปหาเฮ็ดหมู่
ชอบแกง
อืม
เบิ่งสุดมันแน่น่ะว่า เบิ่งสุดอียุ้ยแน่พี่น้อง
อุ๊ยเป้าบ่นั่น
คอยมักอือเอา
เป้าแตกอีหลี ก็นึกว่าเว้าเล่น
ใหญ่หลาย
เอาแตกกันยังวะ
มาพ้อมาพบพ้อคือกันความฮามันก็ยังบังเกิดก็คือขึ้นกึ่น
เออโอ้ย
ว่าว่า
นี่ตื่นแต่ยัง
ความฮาก็ยังบังเกิดคือว่าคือเก่านะครับพี่น้อง
โอ้ย
อืม
ว่ามั่ว
อืม
นวดได้แล้วก็ไปตีมะเร็งบ่บัดนี้
อืม
ไปออกกำลังกาย
ถ้าคือว่าถ้าจะไปต้มก๋วยจั๊บให้พ่อกับย่า
ไม่ให้
ให้ยาย
ว่าซื้อซื้อไปเอา
ซื้อไปเอาสิไปซื้ออยู่อยู่ในเริงนั่นล่ะไป
อืม
ซื้อ
ตลาดซ้ำแยก
เพราะว่ายายเพิ่นอยากกินอั่นยายเพิ่นมักกินก๋วยจั๊บอืมเวลาเพิ่นเคี้ยวอิหยังเพิ่นเคี้ยวยาก
มีอยู่ดิ
อืม
แต่มื้อเช้านี่ออกมาก็แวะซื้ออั่นกับข้าวอยู่ตลาดได้มากิน
อืม เออ
เห็นบ่ อืม
มื้อนั้นเพิ่นละมื้อนั้นไปกินข้าวนำเลาเลาก็เลากินได้เลาก็กินได้บ่หลายผู้เฒ่า
โอ้กินอะไรแล้วกิน
ผู้เฒ่ายายก็
อืม
หน่อยๆ
ส่ำนั้นล่ะ
กินได้น้อยน้อยนะคะ อืม
ซื้อก๋วยจั๊บอร่อยอร่อย
เพิ่นกินเทื่อหนึ่งอั่นส่ำเรากินอั่น
โอ้ยยายก็เขาคักแท้ เออก็จะมันสิรู้เออ เออ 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 เออ
คือห้องคือผู้ใส่แต่
เออ อ้าว
ได้เก่งติล่ะ
โอ้ยายมัน อ้าว เออ เออ อุ้ยอยู่มันนี่มึงเจ็บอยู่บ่
เชฟ
มันมันเข่าสะบักเนาะมันก็โอ้ย อย่าถ่ายมาแบบนี้สิโอ้ย
อืมพี่น้องจะเบิ่งเอาเด้อกบหนวดกบโอ้ยโอ้
โอ้ ย
ย แม่ขอโทษแม่ขอโทษอีหล่ะ พ่อแม่นเธอน่ะมัน
เพื่อนมันสวยอยู่แล้วบ่
อืม
พูนออกไปข้างนอกไปกราบตึงหัวบันไดมันมาก
โอ้
โอ้
ย
ย
ยิ่งกว่า
เจอเลย
เก่งอีหลี
อันดับหนึ่งเลย
เก่งอีหลีนะคะพี่น้องบัดนี้ว่ามาเพิ่นอยากนวดก็เลยให้ที่ได้เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นนี่ลุยนวดเพิ่นก็เลยอยากนวด นวดตอนนี้ลุยเพราะว่านี่ลุยแล้วเป็นคนบอบบางแล้วนวดแล้วเร็วแต่ว่า
โอ้ยบอบบางยังหนาว่าสั่นสามชั่วโมงหันผู้เดียวนวดนั่น โอ้ย
อืม
ย่าจะเหยียบข่อยบ่ ยุย ยุยอยาเน้นยุย
อืม พี่น้องอาจจะบอกเสียงดังในนะเพราะว่าเสียงมันกล่องเพราะว่าพวกเขาเขาบอกแบบเรียวนะนะคะ
โอ้ยจีนมึงสิเสีย
เรียวฟินิตี้นะจ๊ะพี่น้องเรียวฟินิตี้ อืม เปิดไฟหน้าบ้านก่อน
บักต่อมมาใส่ เอาอย่าเฮ็ดแม่มนี่เออ เออ
อืม อย่าลืมฝากติดตามช่องพวกเขาในเด้อสามสาวเดี๋ยวมาพอกันอีกแล้วนะคะพี่น้อง
แมน
สามสาวเดี๋ยวมาพอกันแล้วบ่มีเวลามาไม่เลย
มากินข้าวว่างแล้วเขาก็นัดกันนัดกันสามรอบแล้วบ่ว่างไม่ผู้ใดว่างตรงกันเลย
อืม เดี๋ยวยุ่งสิเขาเด้อเพราะว่าบ่มีคนอ้าปากกิน พี่น้องโอ้ย
โอ้
โอ้
เอาแค่นี้แหละพี่น้องญาติพี่น้องขี้เดียด
อีหยังนี่เมลี่
เออ
ขี้ไข่หรือขน
โอ้ยเอาดึงออกกันเลยแม่
อีหยังนี่นี่ อีหยังนี่
ดึงออกให้เนี่ยคนหน่อยๆ
นกกระจอกเทศหัวสัก
เฮดีทัปปี้
โอ้ย
เอามา
เออจะไปจะไปโทรศัพท์โทรศัพท์เริ่มเยอะเช่นกัน
อืม
อาจารย์จะถอดเอาเบิร์ดเด้
อืม มันจะโรคแปะ
เอาพี่เขาแน่พี่เขาแน่
เออเออ มีลุยไปคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเมลี่เพิ่นเพิ่นสินวดหลังในบ้านนี้นวดหลัง
ปวดห้อนหลังพี่น้องว่าหันมัน
อืม เมย์มึงอย่าเก่งแบบสี่ให้มึงให้มึงออกจังสี่
บ่ได้พักผ่อนพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วนั่น
ยาก
จัด
อืม
ให้จะไป
ดอกไม้จัดหยังพร้อมบ่ซี่นะเออเอออย่าดึงอย่าดึง
เออ นั่นแหละเออแม่แม่เออเออเอาของข้อใหม่ของข้อใหม่แม่นี่
นี่จังสี่
เออเออมันเออเอาดึงไว้
บ่แม่น
บ่โปดอก
อืมจะเบิ่งที่ล่ะผู้ใหญ่หลายก็จนได้ค่อยๆได้จับ
พี่น้องเอ้ยยาหมองขอยขวดจนเบิดเครื่องกับปุกหลังมัน
เออ หลังมันใหญ่ค่ะ
โหดอีหลีมึงเนี่ย
เออ
โอ้ย
เป็นอย่างเราคือมีขนหน่อยจังซี่วะ
ดึงออกให้ได้ไหม
ขนหน่อยอีขนหลายอีหลีเมลี่ขนเธอ
โอ้
ฮะ
ย
บ่ของเจ้าน่ะ
ตกปากแยะซะบ่
เออ
เอา มาตบเดี๋ยวนี้ลุยเพิ่นไปคุยโทรศัพท์อยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้อยู่กับหมอนวดอยู่กับเมลี่อยู่กับมาดามจูนนะคะ
เชิญเพิ่นเข้าสบัดค่ะต้องรีดให้เพิ่นค่ะ
เออเป็นต้องรีดต้องรีดออกต้องรีดออก
โอ้ยมันจะโลกเป้อีนี่
อืม ด่า ด่าคือแตกเลยน้อง ฮะ
อืม
ด่าเธอคือแตก
เออ เออ
โอเคบอกกับเมลี่ก่อนนะคะขอมาดามจูนขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งบ่ไหวแล้ว
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
น้ำซุปไหลอืม
โอ้ย โอ้ยชอบแกงมิจะอีขี้ลายพี่น้องมาหนีกันนะลูกไงมาใกล้ๆแม่นั่นนะ
เฮ้ย
เอ้ย นวดพี่แห้งพี่แห้งพี่น้องว่าหันน่ะไปใจทำไมล่ะกับพักพอไปเพียงว่ามันบัดนี้ มันเส้นมันเข่าเข่าหลังมันมันปวดเพราะเป็นตะยูจนปวดโอ้ย ปวดจนห้อนหลังจนแบบแสบจนไหนนะพี่น้อง อีนี่ก็เลยมันที่แรกว่าสิกลับอันกลับจากบ้านนี้ลุยว่าจังสิไปนวด บ้านนี้พอดีเพิ่นเอาหมอนวดมาก็เลยขอนวดต่อเพิ่นนี่ เลิศมีแห้งว่าซั่น จากหลังตึงๆนี่มีแห้งค่ะอีหลีนี่ยะนี่ รอนเฮ็ดเลิศแห้ง โอ้ย โอ้ยเลิศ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  แล้วที่เรามา
เก้า
เออ
ใกล้สิบละ
ใกล้สิบแล้ววะ ไปไหนพี่น้องส่วนสิมาพอมามาพบมาพอกันได้สามสาวต้องหาเวลาว่างตรงกันก่อนอ้อ มีโอ้ยเลิศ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  ห้องก็มีเวลาว่างย่านพี่น้องขึ้นฮอดบ่แม่นบ่อยากมาหากันนะพี่น้องอยากมาแต่ว่าหันนัดมือพ้อกันมันบ่ได้บัดมือนี่มันตรงกันอีหลีกับ เลยได้มา อึบ อ้อมาแล้วก็ได้นวดบัดนี้คุ้มอีหลีมื้อนี้มาคุ้ม ได้นวดพร้อม อืด ชุบ เลิศเลิศ
ดึงไว้
ใกล้สิแล้วหรอบ่อีกโดนอยู่บ่อ๋อบ่โดนดอกเนาะ
ไม่โดนไปเลย
นวดเสร็จแล้วอีหยังแล้วพี่น้องก็ว่าสิไปตีไปเลยแต่ว่ามิลีก็อาจจะบ่ได้แวะไปนำเขาหรือว่าอาจจะแวะเข้าไปแป๊บนึงแล้วอาจจะกลับบ้านเลยเพราะว่ามันอันเนี้ย ต้องไปเฮ็ดธุระอีกซื้อกับคงกับข้าวไปให้ยายอีกนะพี่น้อง นวดแล้วอาจจะได้กลับบ้านเลย อุ้ยคือเย็นดีแท้ มีแห้งคักพี่น้องเอ้ยเลิศอืดนี่เน้นเน้น เน้นเข้าไป ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อืม เลิศแฮงอีหลีรีบสิบแล้ว เออ
สิบเอ็ด
โอ้ โอเคพี่น้องนั่นล่ะ เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเมลี่ขอนวดต่อก่อนโอ้ยเมลี่ขอนวดนวดต่อก่อนเดี๋ยวมันจะโปรดเกินไปก็นี่นะนวดแล้วเมลี่ก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมลี่ด้วยนะพี่น้อง แชร์ด้วยเด้ออย่าลืมนะพี่น้องฝากเข้าไปติดตามเมลี่แน่ อืดโอ้ยโหลดอะไรพี่น้องซ้ำนี่ละเด้อเดี๋ยวจะพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เอาล่ะอย่าซุ่มแม่คักไรลูก